สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่โครงการ QDHouse Signature 9 นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับว่าตอนนี้การก่อสร้างของเราถึงไหนแล้ว หลังนี้ก็อยู่ที่ 90% แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาชมรอบๆบ้านแล้วก็ด้านในนะครับสำหรับโครงการ Signature 9 ของเรานะครับจะประกอบไปด้วยแบบบ้านอยู่ที่ 11 type นะครับมีทั้ง 1 ชั้นและ 2 ชั้นนะครับแล้วก็ที่ดินจะเริ่มต้นที่ 50 วาถึง 104 ตารางวานะครับเพื่อนๆราคาเริ่มต้น 1.95 ล้านบาทเท่านั้นครับเดี๋ยวเราชมหลังนี้ก่อน Jared Plus นะครับหลังนี้ นี่นะครับรอบบ้านก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้เราเก็บงานไปได้ประมาณ 90% แล้วอย่างที่บอกนะครับก็คือ อีก 10% เรากันไว้สำหรับงานเก็บรายละเอียดล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆอย่างตอนนี้ถ้าดูผิวๆเผินๆโครงการทั่วไปเขาก็มองว่าเฮ้ยมัน 95 แล้วดิมันไม่น่าจะ 90 อะแต่เรามองว่ายัง 90 อยู่นะครับเพราะว่ามันยังเหลืองานเก็บรายละเอียดที่เราต้องการความเนี้ยบในการส่งต่อบ้านให้กับลูกค้านะครับอย่างสนามหญ้าเนี่ยเราปูไปละ ครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ตัดหญ้าไปแล้ว1ครั้งด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ส่งมอบนะครับ เพราะเราต้องการให้หญ้าขึ้นเสมอกันนะครับแล้วก็เขียวติดทุกต้นในก่อนส่งมอบนะครับอันนี้เป็นนโยบายใหม่ของผู้บริหารนะครับของโครงการเรานะครับ เพื่อนๆจากนี้เราก็มีบริเวณ ด้านหน้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าที่ดินอยู่ที่70กว่าวานะครับเนี่ยครับพื้นที่มันก็เยอะๆมากเพื่อนๆสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ มีปลูกต้นไม้ด้วยนะครับน่ารักมาก แล้วก็เดี๋ยวผมพาชมด้านในนะครับเพื่อนๆ ห้องโถงกว้างอยู่ประมาณ3 เมตรนะครับงานที่เราใช้ในการปิดผิวพื้นก็คือใช้เป็นในส่วนของกระเบื้องกาลิโต้สีครีมนะครับ ก็จะได้อารมณ์แบบสีเบจๆเงี้ยนะครับแล้วก็เราใช้ในส่วนของบัวกันเปื้อนนะ ที่เป็น UPVC นะครับเพื่อนๆเพื่อลดปลวกแล้วก็ลดน้ำหนักนะครับเพื่อนๆทำให้บ้านแบบดูแกรนขึ้นนะครับห้องโถงไทยนี้ก็คือจะเชื่อมไปที่ห้องครัวนะครับห้องครัวเราจะเป็นห้องครัวแบบอย่างนี้เลยครับห้องครัวแยกเลยปิดเปิดนะครับ นอกจากกันเสียง แล้วมีแสงด้วยนะครับก็ยังกันกลิ่นด้วยนะครับสำหรับห้องครัวเปิดแบบนี้นะครับห้องนอนที่3จะอยู่ใกล้กับห้องรับแขกนะครับตรงนี้ก็ใช้เป็นห้องทำงานได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าจะตรงกับโรงจอดรถเลย นะเพื่อนอันนี้ก็เริ่มเก็บงานนะครับ อันนี้คือทำความสะอาดหลังก่อสร้างเข้าแล้วเหลือเก็บสีรอบสุดท้ายงานกับสีรอบสุดท้ายนะครับเราจะทำหลังจากที่หญ้าติดแล้วนะครับทั้งภายนอกภายในเลยแล้วเอาช่างสีเข้าทีเดียวเพื่อ ลด เวลาในการทำงานของช่างก็คืออยากให้ช่างเข้ามาแล้วได้งานมากๆแล้วก็จบนะครับ ห้อง master bedroom ตอนนี้เราติดเครื่องปรับอากาศไว้ละยี่ห้อยอร์กนะครับ 12,000 BTU แล้วก็ master bedroom ของในส่วน Jared Plus นะครับจะใหญ่มากๆเลยอยู่ที่ 4.4 คูณ 3.7 นะครับเพื่อนๆคือใหญ่มากอะเพื่อนๆไม่รู้จะบอกยังไงมาชมดูเนาะมาชมของจริงแล้วจะคิดว่ามันใหญ่จริงนะครับเพราะว่ากล้องเราอาจจะกว้างไม่พอเนาะ จริงๆมันกว้างมากนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของอันนี้เรา test น้ำอยู่เนาะว่ามันมีการรั่วซึมของน้ำหรือเปล่านะครับ มีการรั่วซึมไหมอะไรนะครับ มีการล้นได้ไหมอะไรเงี้ยครับ กับในส่วนของก๊อกนะครับเป็นอเมริกันนะครับแล้วก็ประตูใช้เป็น PVC นะครับก็คือกันน้ำมันไม่บวมแล้วถ้าเป็นใช้วัสดุแบบนี้นะครับเพราะว่ามันทนความชื้นทนน้ำอยู่แล้วแล้วก็ วงกบนะครับเราใช้เป็น subframe นะครับเป็น UPVC แบบ subframe นะครับ ประมาณนี้ก็จะช่วยเรื่องอายุการใช้งานนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยปลวกอะขึ้นได้แน่ต่อให้เราเทคน้ำยานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีในส่วนของพื้นที่บริเวณนั้นมีปลวกเยอะจริงๆอะปลวกก็ขึ้นมาได้นะครับต่อให้เทน้ำยาก็ขึ้นมาได้นะครับเพราะนั้นการเปลี่ยนเป็นวัสดุที่ทนต่อปลวกทนต่อความชื้นเนี่ยจะตอบโจทย์ในระยะยาวนะครับเพื่อนๆ ห้องน้ำที่2ก็คล้ายๆกันครับกับห้องน้ำที่1ครับอันนี้ห้องนอนที่2นะครับ ดูดิเพื่อนดูวิวแปลงนี้ดิเพื่อน เป็นวิวนานะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นภูเขานะครับ สวยมากนะครับ ในสายตาผมก็ยังส่งมอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังมีงานที่ต้องเก็บรายละเอียดอยู่ค่อนข้างเยอะเราถึงตีเป็น 90% อยู่นะครับเพื่อนๆ มาที่ห้องครัวนะครับ ห้องครัว อันนี้ก็เป็นงานดีไซน์นะครับที่เราตั้งใจดีไซน์ก็คือปกติเพื่อนๆมาดื่มน้ำตอนกลางคืนนะเพื่อนก็จะเดินจากห้องนอนใหญ่เนาะเปิดประตูตรงนี้มานะครับเพื่อนๆตรงไปก็จะเป็นบริเวณที่เราทำช่องไว้สำหรับวางตู้เย็นเลยอยู่ที่ขนาดประมาณ90เซนนะครับเพื่อนๆวาง side by side ยังได้ครับเพื่อนๆก็คือตู้เย็นก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ครัวเราทำให้เป็นตัว L นะครับเป็นตัว L ก็รองรับการใช้งานได้หลายอย่างนะครับอย่างตรงนี้ก็สามารถวางไมโครเวฟได้ก็คือดีไซน์มาแล้วว่าลูกค้าวางไมโครเวฟได้แน่นอนนะครับซิงค์ ข้างในเนี่ยฝ่ายแบบเขาเลือกเป็นซิงค์แบบ1หลุมนะครับยี่ห้อฮาฟาเล่นะครับเพราะว่าต้องการให้ เพื่อนๆอ่ะล้างในส่วนของ ล้างแก้วล้างมือล้างผักอะไรที่มันไม่ได้ล้างแรงมากก็คือล้างข้างในได้นะครับแล้วก็มีตู้เก็บของอันนี้เป็นของคิงนะครับ fitment ค่อนข้างพอดีกับเคาน์เตอร์ครัวที่เราดีไซน์ไว้นะครับเพื่อนๆวางพอดีอันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่มีขายทั่วไปนะครับโฮมโปรก็มีขายนะครับ ก็เราพยายามดีไซน์มาให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปแบบถึงกับต้องไป built-in เลยนะครับก็สามารถแต่งบ้านให้สวยได้นะครับ ในส่วนของหน้าบานอันนี้สำหรับเก็บเตาแก๊สนะครับเพื่อนๆก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวมาเก็บงานอีกหนึ่งรอบนะครับ อย่างที่บอกนะครับยัง 90% อยู่นะเพื่อน เพื่อนๆเห็นตรงไหนไม่เรียบร้อยนี่คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวรีบมาเก็บเลยบางทีอาจจะแบบหลุดลอดสายตาไปนะครับก็เท่ากับว่าซิงค์อ่ะ อยู่ตรงข้ามกันนะครับ เนาะส่งของได้ส่งของนะครับประมาณนี้นะครับ เชื่อมกันมาเลยอันนี้คือดีไซน์ไว้เป็นอย่างดีคือใช้ Jared Plus เนี่ยเพื่อนๆ จบอะจริงๆผมบอกเลยว่าจบคือซื้อแล้วแทบจะไม่ต้องต่อเติมอะไรแล้วอะนอกจากลูกค้าต้องการ อย่างอื่นที่อย่างสมมติอย่างเงี้ยเอ้ยมันตะวันตกมันมีแดดหรือเปล่าอาจจะต้องใส่ระแนงเพิ่มอะไรเงี้ยครับแต่โดยทั่วไปแล้วอะลม flow ดีที่สุดนะครับสำหรับห้องครัวเนาะ ต้องให้ลมมัน flow ออกมาแล้วก็จะช่วยลดกลิ่นอับของในบ้านได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยเราก็มีการติดตั้งถังเก็บน้ำไว้ให้แล้วนะครับ 1,000 ลิตรพร้อมปั๊มอัตโนมัติ150 วัตต์นะครับ ก็ทำฐานให้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรางน้ำฝนนะครับหรือคนเชียงใหม่หรือว่าคนเมืองเขาเรียกว่ารางรินนะครับก็ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ Jared Plus นี่มีให้ครบเลย ค่อนข้างครบเลยครับหน้าบ้านนะครับลงตรงหน้าแล้วก็ด้านข้างก็ลงตรงนี้อย่างเงี้ยครับ ทำมาให้ครบเลยเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปทำทีหลังแล้วเพราะว่ามันเป็นงานโครงสร้างเนาะอันนี้ก็เกิด เขาเรียกว่าตรวจงานเรียบร้อยแล้วครับก็ค่อนข้างที่จะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ฝนตกหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับบ้านหลังจากมุงหลังคาแล้วฝนตกหลายรอบก็ยังไม่มีการรายงานมาว่ามันรั่วนะครับก็ค่อนข้างที่จะพอใจในผลงานตอนนี้นะครับ ท่อไงครับท่อเฟกหรือว่ากล่องเก็บสายนี่เราใช้เป็นสีดำนะครับเพื่อให้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้สึกว่ามันโดดเกินไปเมื่อก่อนใช้เป็นสีขาวเนาะแล้วก็อาจจะมีการโดดบ้างนะครับที่สำคัญเลยตรงนี้ บล็อกช่องลมนะครับอันนี้เราบล็อกช่องลมแต่จริงๆแล้วมันเป็นทั้งช่องลมและช่องแสงเนาะ มันก็ช่วยให้บ้านดู modern ขึ้นแล้วก็สามารถเก็บของจุกจิกหรือว่าวางต้นแคคตัสได้เพื่อนได้หลายอย่างเลยเนี่ย ตรงนี้เราทำเป็นพื้นทรายล้างให้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาล้างอีกรอบนึงนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ล้างกรดเกลือนะครับก็รองานมันเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยทำนะครับเพื่อลด defect นะครับเพื่อลด defect ที่เกิดขึ้นนะครับ นี่เพื่อน เนี่ยมันก็มีไฟให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆไฟเยอะมากแต่ว่าโครงการเราจะค่อนข้างประหยัดไฟเพราะว่าเราใช้เป็นไฟ LED หมดเลยต่อให้เป็นหลอดไส้แบบนี้ก็เป็นหลอดไส้แบบ LED นะครับก็จะช่วยเรื่องการประหยัดไฟนะครับเพื่อน บ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำอยู่กัน2คนเนี่ยครับเปิดแอร์ทั้งวันเนี่ยผมค่าไฟว่าผมว่าไม่เกิน 1,000 บาทอะสำหรับบ้านที่ดีนะครับในส่วนของรากฮวงจุ้ยก็คือมันต้องวนรอบบ้านได้นี่ผมพาเดินวนรอบบ้านเลยคือเดินวนรอบบ้านได้เลยจะดีสำหรับในทางฮวงจุ้ยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มาอัปเดตว่าคือ 90% ในสายตาของเราของ QDHouse เนี่ยอยู่ประมาณไหนนะครับแล้วก็คลิปหน้าผมจะทำบ้านให้เนียบ 100% แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมอีกรอบนึงนะครับอาจจะเป็นน้องฟางก็ได้นะครับคนงานของเรานะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ